เบื่อไหมครับกับการต้องมากวาดใบไม้กองโตหน้าบ้าน หรือพยายามเป่าฝุ่นในซอกรถที่ทำเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดสักที การใช้ไม้กวาดธรรมดาอาจจะเสียเวลาและเหนื่อยเกินไปครับ วันนี้ผมคัดมาให้แล้วกับ 6 เครื่องเป่าลมตัวเด็ด ทั้งแบบเสียบปลั๊ก แรงสั่งได้ และแบบไร้สายที่เน้นความคล่องตัว ที่จะช่วยให้งานทำความสะอาดของคุณง่ายและเร็วขึ้นเยอะครับ ก่อนจะซื้อมี 3 เรื่องต้องเช็คครับ 1. เลือกแหล่งพลังงาน แบบมีสายจะให้กำลังลมที่เสถียรกว่า แต่ถ้าต้องเดินรอบบ้านหรือที่ไม่มีไฟ แบบไร้สายคือคำตอบครับ 2. ดูเรื่องมอเตอร์ โดยเฉพาะเรื่องไร้สาย ให้มองหามอเตอร์ brushless เพราะจะทนทานกว่า และ 3. ฟังก์ชันดูดฝุ่นแบบ 2 in 1 จะช่วยให้เก็บงานละเอียดได้ดีกว่าครับ
อันดับที่ 6 Ingco รุ่น CABLI20028 ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับคนอยากลองใช้แบบไร้สายครับ ใช้แบตเตอรี่ 20 โวลต์ที่แชร์กับเครื่องมืออื่นของแบรนด์ได้เลย จุดเด่นคือน้ำหนักเบา ถือมือเดียวสบายๆ เหมาะกับงานเป่าฝุ่นทั่วไปหรือใบไม้แห้งรอบบ้านครับ แต่ถ้าเจองานหนักหรือใบไม้เปียก แรงลมอาจจะยังไม่สะใจเท่ารุ่นใหญ่ครับ
อันดับที่ 5 Pumpkin รุ่น JG966X ผมยกให้เป็น Best Budget หรือตัวคุ้มค่าที่สุดในกลุ่มมีสายครับ มาพร้อมกำลังไฟ 600 วัตต์ ปรับความแรงลมได้ละเอียดถึง 6 ระดับ ที่สำคัญคือมีฟังก์ชันดูดฝุ่นในตัว วัสดุทำจากพลาสติกไนลอนทนความร้อนได้ดี แต่ด้วยความเป็นรุ่นมีสาย คุณอาจจะถูกจำกัดระยะการเดินด้วยความยาวของสายไฟนะครับ
อันดับที่ 4 Stanley รุ่น STPT600 ถ้าเน้นความทนทานในราคาที่จับต้องได้ต้องตัวนี้ครับ มาพร้อมมอเตอร์ 600 วัตต์ แข็งแรง และมีการรับประกันยาวนานถึง 2 ปีเต็ม ใช้งานได้ทั้งเป่าและดูดฝุ่นพร้อมถุงเก็บฝุ่นครับ ข้อสังเกตคือเสียงการทำงานค่อนข้างดัง และสวิตช์อาจจะต้องกดค้างหรือล็อกไว้ทำให้บาง
อันดับที่ 3 Bosch รุ่น GBL 82-270 สำหรับใครที่มองหาความโปร เน้นงานหนัก รุ่นนี้คือคำตอบครับ ให้กำลังไฟสูงถึง 820 วัตต์ แรงมากสำหรับไซส์นี้ เหมาะกับงานก่อสร้างหรืองานทำความสะอาดพื้นที่กว้างๆครับ ข้อสังเกตเดียวคือ ราคาจะสูงกว่ารุ่นมีสายทั่วไป และตัวเครื่องมีน้ำหนักมากกว่ารุ่นอื่นเล็กน้อยครับ
อันดับที่ 2 DeWalt รุ่น DCE 100N ขวัญใจสายช่างที่ต้องการความพรีเมียมครับ เป็นแบบไร้สาย 18 โวลต์ ที่ขนาดกระทัดรัดมาก แต่ทำความเร็วลมได้สูงถึง 290 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับแรงลมได้ 3 ระดับ วัสดุงานประกอบแน่นหนาหายห่วงครับ แต่ปกติรุ่นนี้จะขายเครื่องเปล่า ถ้าคุณไม่มีแบตเตอรี่ DeWalt อยู่แล้ว อาจจะต้องลงทุนเพิ่มในส่วนนี้ครับ
และอันดับที่ 1 Osuka รุ่น OCLB446 นาทีนี้ต้องยกให้เขาครับ เป็นเครื่องเป่าลมไร้สายที่มาแรงและคุ้มค่าที่สุด จุดเด่นคือใช้มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน อายุการใช้งานยาวนานกว่าเดิม 2 เท่า ทำรอบได้จัดจ้านถึง 24,000 รอบต่อนาที เสียงแน่นเหมือนเครื่องบินเจ็ตเลยครับ แถมยังมีประกันแบบ 1 แถม 1 ปี ใช้งานต่อเนื่องได้นานเกิน 30 นาที จบงานไวแน่นอนครับ
สรุปนะครับ ถ้าคุณเน้นงานหนักอยู่กับที่และไม่อยากกังวลเรื่องแบตเตอรี่ Bosch หรือ Stanley คือตัวเลือกที่ไว้ใจได้ แต่ถ้าต้องการความอิสระคล่องตัว Osuka คืออันดับหนึ่งที่ครบเครื่องที่สุดครับ ใครที่สนใจรุ่นไหน ผมแปะลิงก์รวมสเปค และแหล่งซื้อไว้ให้ในคำบรรยายแล้วนะครับ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาด gadget เจ๋งๆในคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ